สวัสดีครับ อยู่กับหมีกินผักกันอีกนะครับ กับเกม hearthstone นะครับ ก็มาอยู่กับ deck ใหม่กันอีกครั้งกับชุดใหม่นะครับสำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กับ deck quest ต่อเนื่องของ วอริเออร์ นั่นเองนะครับ บุกปล้นท่าเรือนะครับ quest ต่อเนื่อง เล่นโจรสลัดสามใบ รางวัลจั่วอาวุธหนึ่งใบนะครับ ส่วนขั้นที่สองเล่นโจรสลัดเหมือนกันอีกนะครับสองใบมั้ง แล้วรางวัลก็คือยิงกระสุนที่ทำความเสียหายสองแต้มนะครับสองครั้งใส่ศัตรูแบบสุ่ม แล้วขั้นที่สามก็จะได้ minion ร่ายห้าได้เจ็ดเจ็ดครับ เมื่อ minion ตัวนั้นลงมาจะเสกเรือโจรสลัดของเราขึ้นมาหนึ่งลำนะครับ ซึ่งเรือเนี่ยจะไม่สามารถถูกทำลายได้นะ แล้วก็ทุกๆตอนเริ่มต้น turn ของเราจะสุ่มอาวุธให้เราหนึ่งตัวหนึ่งอันไม่ใช่แล้วแล้วก็สุ่ม minion โจรสลัดขึ้นมาบนสนามหนึ่งตัว หรือว่ายิงกระสุนทำความเสียหายสองแต้มนะครับสองครั้งมีสามอย่างนะครับ เอาละที่เหลือก็แค่ทำตาม quest ครับแล้วก็ control ไปให้ถึงตอนเราทำ quest สำเร็จเท่านั้นเองไปลองไปลุยกันเลยนะครับ มาครับ เจอกับ mage อีกแล้วโคตรฮิต
โรคาร่าพบกับเจน่า
ความรู้คืออำนาจ
มาสนุกกัน
mage สุดฮิตโอเค ได้โจรสลัดมาหนึ่งสองตัว quest แน่นอนครับ mage สุดฮิตนะครับ ก็เก่งด้วยแหละเขาเลยเล่นกันเยอะนะ
เจ้าต้องการอะไร
เอ้ย ไม่ใช่เหรอ ทำไมไม่ลง ไม่ใช่ mage quest เหรอ โว้โห ไม่เคยพบไม่เคยเห็น อืมโล่ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราลงตัวนี้แล้วก็ตีตัวนี้ทิ้งดีกว่า
ได้โปรดช่วยตามหาออกกราน
เอาขวานจั่วเอาไล่ไม่ได้
อุดมด้วย
ตายไป
อยู่ไหนก็ไม่สุขใจเหมือนการเดินทาง
ไม่ต้องรีบ
เอาไปกิน
เพื่อชนเผ่า นี่ของข้า นั่นของเจ้า
ให้เขาจั่วอะไรดี
เสร็จแล้ว
ข้ามีของที่เจ้าไม่รู้ตัวว่าอยากได้
เราจะตีใส่หน้าแล้วนะครับ
ข้าสร้างเพศภัย เพราะความโง่เขลา
ภารกิจวันนี้ต้องปล้นมา
จั่วอาวุธขึ้นมือ
เอาอีกเหรอ
ปล้นมาแล้ว
ยิงตัวนี้
มีปัญหาเหรอ
ยังไม่ต้องใช้ใส่โล่ใส่อาวุธนี่แหละ
เพื่อชนเผ่า
จัว
เพื่อชนเผ่า
เอาอีกเหรอ
จบเทิร์น
อยู่ไหนก็ไม่สุขใจเหมือนการเดินทาง
ผนึกเวทมนต์มัน
เคาน์เตอร์ด้วยอ่ะ อืมอืมอืม
เร็วหน่อยเจ้าพวกสวะใต้ท้องเรือ
เพื่อชนเผ่า
ขอบใจ
ในกล่องเหรอ
โอ้ยโหด
ของโจรสลัด
แล้ว
ยิงครับสองปู้ปู้ ตัวสล็อตอีกสองตัว
เอาไงดี เอาไงดี
ตีหน้าด้วยดี very good
มีปัญหาเหรอ
อือหือ โอ้โหคิดว่าเราจะตายง่ายๆหรือไง
หนึ่งได้ถึงสอง
เพื่อชนเผ่า
วันนี้ข้ารับออเดอร์ให้
พอที
แชบแชบแชบแล้วก็อันนี้ โล่ป้องกัน
ข้ากำลังตามหาทหารรับจ้าง
ป้องกันการยิง
เก่ง
เจียดเหรอข้ามาเพราะว่าทอง
เพื่อชนเผ่า
เสร็จแล้ว
เพิ่มเกราะมาก่อนนะครับเดี๋ยวตาย แล้วก็ที่ผมตี ถ้ายังไงไอ้เต่านี่เดี๋ยวมันก็ต้องตายอยู่แล้วนะครับ
วัฏจักรแห่งชีวิตกำเนิดใหม่อีกครั้ง
มาเลย ขอดูฝีมือหน่อย
โอ้ยมันจะยิงเราอีก อือฮึ อืมไม่มีตัวไหนนะ
ขอที
เร็วหน่อยเจ้าพวกสวะใต้ท้องเรือ
เพื่อชนเผ่า
เพิ่มเกาะเข้าไว้
เสร็จแล้ว
จบเทิร์น สิบเก้านะครับ
วัฏจักรแห่งชีวิตกำเนิดใหม่อีกครั้ง
มาเลยขอดูฝีมือหน่อย
วัฏจักรแห่งชีวิตกำเนิดใหม่อีกครั้ง
มาเลยขอดูฝีมือหน่อย
โอ้อยากใส่เกราะจังเลย
จงยืนหยัด ทายาทแห่งชนเผ่า ปล้นมาแล้วไล่ไป
ฮ่าฮ่าข้ามศพข้าไปก่อน
โอเค
ต้องเจอเสมอ
เพื่อชนเผ่า
ได้เกาะนี้อีกสามนะครับไม่น่าตาย
เสร็จแล้ว ขนไปเลย
โอเค อ้าวไม่ตายเว้ย
มือนี้เอาไปเลยห้า
กินไปเลย กินไปเลย
ออกเรือได้ จักเกอร์นอนเหล่านี้อยู่ใต้บัญชาข้า
เพิ่มเกาะด้วยให้มันรู้ให้มันรู้
ล็อกท่า
เพื่อชนเผ่า
ตายซะเถอะนี่นะ <coughs> ปั๊บปะดาบาโหเราก็นึกว่าเด็กอะไรนะครับเป็นโรกปลอมตัวมานั่นเองนะครับด้วยการใช้ตำนานตัวนี้นะครับ นี่ราชินีนักแปลงโฉมนะครับปะโถเกือบไปเหมือนกันนะครับนึกว่าเป็นเมดมาผ่านไปหนึ่งตา มา
โรคาร่าพบกับเจนพราวดมัวร์
เมดอีกแล้ว
โดนหาที่เองนะ
มาสนุกกัน
เมดสุดฮิต นี่ไง quest เลยนะครับ quest mage สุดฮิต ลดค่าร่ายด้วย จั่ว โอ้โห ตาม step จริงๆว่ะ
อุดมด้วยธาตุ
เพื่อชนเผ่า
ตบหน้าไป turn สี่เราใช้นี่นะครับ
แบบนี้ดีไหม
คำรามสู้ถ้าเรามีอาวุธอยู่สร้างความเสียหายสองแต้มยิงใส่หน้ามัน น้ำแข็ง ไฟ มนตรา
เกียรติเหรอข้ามาเพราะว่าขอ
เพื่อชนเผ่า
ตี
แบบนี้ดีไหม
โอเคเขาเสร็จเร็วมากเลยนะครับ
เวลาจะหมดแล้ว
ลง
ภารกิจวันนี้
เสร็จแล้ว
ดีครับได้ไม่มาอาจจะรอดในเทิร์นหลังๆได้นะครับ
อืม
เล่นเวทไฟ
เอาไงดี เอาไงดี เวลาจะหมดแล้ว
สำเร็จครับ quest สำเร็จแล้ว
เราต้องการแก้แค้น
เต่า เต่างอย
ภารกิจวันนี้ เราเจอเสมอ เรามาแล้วไล่ไป
เต่างอยจั่วเยอะมากเลยเด็กนี้ จั่วเร็วกว่าเราไปเจ็ดแล้วนะครับ เราจั่วจากนี่หนึ่ง quest หนึ่งกับจั่วสอง
ข้าพิสูจน์ตัวเองแล้ว
มาแล
ข้าต้องการคำตอบ
้ว นี่คือโล่น้ำแข็ง
พยายามอย่าตายแล้วกัน
พอที
ขอโล่ก่อน ดิ่งห้าเลย แรงจริงๆ ดุกยิงแปด ไรโน จั่วไป นายจั่วไป ลงโจรสลัดอีกหนึ่งตัว
เร็วหน่อยเจ้าพวกสวะใต้ท้องเรือ
โหดันยิงหน้าสองตัวด้วย
นี่ของข้า นั่นของเจ้า
อืม
เพื่อชนเผ่า
เสร็จแล้ว
เออโล่ รู้อยู่แล้วลืมไปโล่ หกใบครับเราจะตายแล้วนะ เดี๋ยวเราจะใช้โล่นี่แล้วนะครับ มาเด ก็มาเดตายป่ะล่ะ ตายหรือเปล่าล่ะ
อัศจรรย์มาก
เรียบร้อย โอ้กาก เควส วอริเออร์ เจอกับชาแมนเอาวะเฮ้ย
โรคาร่า พบกับแร็กนารอส
มาสนุกกัน
quest หรือเปล่า
เจ้าแห่งเพลิงเรียกหา
Quest Overload นะครับก็เป็น deck ตีนะ
เกียรติเหรอข้ามาเพราะว่าทอง
เสร็จแล้ว
ลงไปก่อนแล้วครับไม่รู้ละโจรสลัด นี่ไงโจรสลัดต่อเนื่องไป
เจ้าพวกสวะใต้ท้องเรือ
เพื่อชนเผ่า ข้าโจมตีไปแล้ว
ตีหน้าไป เบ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 อะไร
เร็วหน่อยเจ้าพวกสวะใต้ท้องเรือ
ส่งมันลงทะเล
เพื่อชนเผ่า
อะไร ตีตี
ถูกขังทั้งที่ยังต้องไป
หาเว่ขึ้นมือ ได้อาวุธเวียมรีกูดเวลี่กูดเวลี่กูดจั่วดีกว่านะ
ส่งมันลงทะเล
เพื่อชนเผ่า
ขอจั่วหน่อย วันนี้ไม่เอา
เสร็จแล้ว
โอเคโจรสลัดขึ้นมือ ก็ตีมาดีครับ ดีโจรสลัด
ในกล่องเหรออืมของโจรสลัด
จั่วมา
เพื่อชนเผ่า
จั่วมาจั่วมา
นี่ของข้า นั่นของเจ้า
ปลดล็อกมานา เอาแมงนี่ละกัน ยิงตุ้มตุ้ม
ห้ามทิ้งขยะ
อุ้ยฮิวอ่ะ
เจ้าไม่ได้เลือกไม้กายสิทธิ์
ก็มาดิครับ
เพื่อชนเผ่า
จัว
อุดมด้วยธาตุ
เจ้าไม่ได้เลือกไม้กายสิทธิ์
ซื้อ
โจมต
หนึ่งได้ถึงสอง
ี ทำไมเลือดพอๆกันเลยวะเราตีมันขนาดหนักเลยนะครับ อ๋อมันมีฮิวนี่หก quest เขาล่ะ
ถูกขังทั้งที่ยังต้องไป
quest เขาช้ากว่าเรานะครับ เราจะสำเร็จแล้ว แล้วไง ทำลายอาวุธโอเคได้ใช้แน่
นี่ของข้า นั่นของเจ้า
อันนี้ก็ดี ไม่เอาไปทางลอกของเขานะครับ ลืมไปไม่น่าใช้เลยวะลืมแทนที่จะลงตัวนี้
เจ้าไม่ได้เลือกไม้กายสิทธิ์
อู้
เพื่อชนเผ่า
จะสีม่องเท่งแล้ว ไม่น่ายิงเลยนะครับน่าจะลงตรงนี้แทนตะเกีย
ร้อน หัวข้าร้อนไปหมดแล้ว
ยังไงสิ สู้กับ deck Quest Mage ไม่ได้เลยนะครับ เควส วอริเออร์ เนี่ยสู้กับ deck อื่นๆพอได้นะเจอ Mage นี้ยอมแพ้เลยนะครับดีกว่าเสียเวลา
หัวข้าร้อนไปหมดแล้ว หารลาเล่น ร้อน หัวข้าร้อนไปหมดแล้ว
โอ้โห Doomhammer Doomhammer เหรอ
เพื่อชนเผ่า
หายไปซะ Doomhammer
เจ้าทำได้แค่
เรียบร้อย ปั๊บปะบาจบไปแล้วนะผมสามเกมนะสำหรับ Quest วอริเออร์ นะ ส่วนตัว สู้กับอื่นได้นะครับ สู้กับ deck ที่มันฮิตๆอย่าง Warlock Quest Warlock หรือว่า Quest Mage ลำบากนะครับ แต่ถ้าสู้กับ deck อื่นเนี่ยพอสูสีดูดีอยู่ โอเคครับสำหรับวันนี้คงแค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่ episode หน้าวันนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ